ทางจังหวัดยโสธรสิมีงานนะคะประเพณีที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือประเพณีบุญบั้งไฟสิพานะคะไปเบิ่งเรื่องราวของช่างเฮ็ดบั้งไฟ ที่ต่างเร่งมือนะคะเตรียมความพร้อมในการเฮ็ดบั้งไฟ เพื่ออวดความสวยงามต้อนรับนักท่องเที่ยว และประชันความสูงในวันจุดบั้งไฟสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคมของทุกปีที่จังหวัดยโสธรมีงานประเพณีบุญบั้งไฟที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาชื่นชมความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของขบวนบั้งไฟกันอย่างคับคั่ง โดยในปีนี้จังหวัดยโสธรกำหนดจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งงานประเพณีบุญบั้งไฟนั้นนับเป็นการอวดโฉมของปราชญ์บั้งไฟที่ต่างขมักเขม้นเร่งมือทำบั้งไฟทั้งประเภทบั้งไฟสวยงาม บั้งไฟโบราณ ไปจนถึงนายช่างทำบั้งไฟที่ต้องเร่งมือในการอัดบั้งไฟ เตรียมจุดแข่งขันในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร โดยนายมานิตชื่นตาปราชญ์บั้งไฟจังหวัดยโสธรก็บอกว่าบั้งไฟสวยงามหรือบั้งไฟเอ้นั้นต้องมีลวดลายและการตกแต่งประดับประดาที่สวยงามอ่อนช้อย ส่วนบั้งไฟโบราณนั้นเน้นความเรียบง่ายมีล้อเกวียนมีเสน่ห์แบบดั้งเดิม ซึ่งการทำบั้งไฟนั้นนับเป็นการสืบสานภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น และในขบวนบั้งไฟก็ยังมีนางรำมารำเซิ้งบั้งไฟอย่างสนุกสนาน และมีความยิ่งใหญ่ในทุกๆปี
บั้งไฟเอสวยงามเนี่ยมันมีสองอย่างสองแบบ หนึ่ง บั้งไฟ แบบโบราณ กับบั้งไฟประยุกต์ ตามถนนที่เขา จัด ขบวนแห่ถ้าบั้งไฟประยุกต์นี่จะแต่งสวยงามเอสวยงามอย่างอลังการ มีเทพมี พญานาค มีมาลัยห้อยตกแต่งสวยงามมาก ถ้าบั้งไฟโบราณนี่จะแต่งแบบโบราณจะมี ตอกสนอ หรือ เขียนด้วยปริลา ยาวประมาณสองเมตร ถ้าถ้าเข้าประกวดในในนามบั้งไฟโบราณนะ จะจะ ทำลายกระดาษก็คือตัด สับ ลายลวดลาย ถ้า ถ้าบั้งไฟประยุกต์นี่จะเป็นประเภทลายเลซิ่ง ลายนูนลายแกะสลัก ไม่เหมือนกัน อันนี้ของผมมีสามอย่าง ลวดลายของของกระดาษนี่จะมี ลายเอลูโบนี่จะเป็นลายลูกฟักลอย แล้วก็ลายดอกแก้วดอกจัน และก็ลายลายกบย่าง
ด้านนายอดุลวงแหวนนายช่างบั้งไฟยโสธรหรือนายช่างสีที่สืบทอดการทำบั้งไฟมาจากบรรพบุรุษก็ได้นำทีมงานเร่งมือผสมถ่านและดินประสิวเตรียมอัดบั้งไฟให้ทันจุดในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรซึ่งในสมัยก่อนต้องใช้เวลานานนับเดือนแต่เดี๋ยวนี้ได้นำเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาใช้ทำให้ร่นระยะเวลาเหลือเพียงไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถทำบั้งไฟจุดไปบนฟากฟ้าบูชาองค์พญาแถนตามความเชื่อของชาวอีสานได้แล้ว
มันก็ต่างกันครับ สมัยก่อนนี่ที่เฮ็ดกันต้องใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือน ชุมชนต่างๆที่ชาวบ้านนี่ที่มาร่วมกันเฮ็ด บ่มีเทคโนโลยีบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็พากันตอกกันหยังเฮ็ดกันเป็นเดือนสองเดือนชั่วสิได้เป็นบั้งไฟบางหนึ่งคือทุกมื้อนี่มื้อสองมื้อเฮ็ดแล้วครับ ก็มีครับพวกมาบั้งไฟเด็กน้อยยโสนี่คือเมืองบั้งไฟสายเลือดเหมือนอยู่ใน บั้งไฟอยู่ในสายเลือดเด้อครับมันก็ต้องมากหมดมันก็มาเฮ็ดมาหยังก็สอนให้เขาไปครับคือบ่แพงให้เขาสืบต่อไปเรื่อยๆเพื่อเด็กรุ่นใหม่มันสินำไปพัฒนา ที่เขาว่าเขามาติดต่อว่าสิเฮ็ดผลเทียมผลหยังเอาบั้งไฟเฮ็ดได้บ่ ก็ได้ไป พากันไปเฮ็ดครับก็สอนให้ไปทุกรุ่นครับ
สำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรนั้นนับเป็นงานประเพณีที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยโสธรที่นักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมความสวยงามตระการตาของขบวนบั้งไฟเสน่ห์และความสนุกสนานของขบวนรำเซิงและยังมีสินค้าโอท็อปสินค้าของกินของฝากแล้วพบกันในวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้มาเที่ยวประเพณีบุญบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรกฤษดาสอนอินถ่ายภาพนรีรัตน์เจริญสิริรัตนาสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรรายงาน